ไม่แน่ใจนะครับ พอดีเอ่อรับงานซ้อนนะครับ
อ๋อครับผมผมคุยอะไรครับผม
คือคือวันที่เก้าก็ก็มาอยู่ที่นี่เหมือน
อ๋อมาด้วยเหรอครับ
มาครับ
เป็นอันว่าเข้าโรงแรมทุกคนที่มา
ครับผม
<laughs> วันที่เก้าหมดเลย
ก็วันที่เก้าเอ่อกับเอ่อกับพี่ตินาครับ
ครับผมครับผม
ที่นี่ครับ
ที่นี่ใช่ไหมครับ
ยังไงก็อาจจะไม่ต้องรื้อเวทีก็ได้ครับ เดี๋ยวขอใช้ต่อครับผม
<laughs> เออเนอะเออก็ดีดี
จะ ประหยัดดีครับ
ดีดีครับดีครับดีครับ
ก็ขอบคุณพี่เบิร์ดนะครับ ที่ให้เกียรติผมมาร้องเพลงนะครับ
ดีครับยินดีครับยินดีมากครับครับ
รอบสามแล้ว
ครับผม
ดีใจทุกครั้งที่ได้ร้องผม
ครับผม
ร้องเพลงเอิ่มจะมีโอกาสไหมครับ ที่พี่เบิร์ดจะร้องเพลงของผมบ้าง
ให้พี่เบิร์ดร้องเพลงของ
ผลิต
ผลิต เพลงอะไรดีวะเฮ้ย
พี่เบิร์ดครับ
ครับผม
นิดนึงนะครับ
นิดนึง
เพลงหนึ่งนะครับ ได้ไหมครับ
งั้นผลิตช่วยพี่นะ
ช่วยอยู่แล้วครับ
โอเคครับ
พี่ช่วยผมด้วยครับ <laughs> ครับเจนครับ
โอเคครับ โอเคเรามาช่วยกันร้องครับผม